ยังมีพื้นที่ห่างไกลในอีกหลายจังหวัดนะครับประสบปัญหาขาดระบบสาธารณูปโภคหลายด้านหน่วยงานรัฐก็ยังพยายามเร่งเข้าไปแก้ไขเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตให้ชาวบ้านนะครับทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาลงพื้นที่รับฟังสภาพปัญหาจากชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกลของตำบลทานน้ำทิพย์ที่อำเภอเบตงซึ่งประสบความลำบากเรื่องถนนทางเข้าหมู่บ้านและก็ระบบไฟฟ้าที่ยังเข้าไม่ถึงด้วยครับ
ที่นี่มีกี่หมู่บ้านครับ
นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างแขวงทางหลวงชนบท
สี่หมู่บ้านเส้นทางนี้นะ ที่เทศบาลให้ท่านนายกว่าก่อน
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้าไปตรวจสอบ
จากยะลาจากเบตงไปกรุงเทพเนี่ย
สภาพปัญหาของชาวบ้านที่บ้านซาโฮตำบลทานน้ำทิพย์อำเภอเบตงซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีนที่เข้ามาอาศัยในอำเภอเบตงกว่า
ไม่ต้องเครื่องบิน ซึ่งผมคิดว่ามันก็ต้องมีทางแก้ไข นะครับที่จะ นะครับ
แปดสิบ ปีแล้วครับส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกันมีสวนยางพาราแล้วก็สวนผลไม้โดยเฉพาะสวนทุเรียนแต่ปัญหาก็คือการคมนาคมที่ยากลำบากไฟฟ้าก็ยังเข้าไม่ถึงนะครับอย่างถนนเส้นทางเข้าหมู่บ้านระยะทางกว่า
ตอบโจทย์แก้ปัญหาพี่น้องประชาชนนี่คือหน้าที่ของราชการ คนอื่นไม่
สิบ กิโลเมตรที่ก็ยังเป็นดินอยู่เขาก็ไม่สะดวกในการที่จะเดินทางสัญจรแล้วก็การขนส่งผลผลิตอย่างทุเรียนออกไปขายกันด้วยก็เลยร้องเรียนทางจังหวัดให้มาช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับทางผู้ว่าบอกว่าจะอยู่ระหว่างการดำเนินการจัดทำรายละเอียดเพื่อขอรับงบประมาณมาสนับสนุน ซึ่งคาดว่าจะได้รับงบประมาณการก่อสร้างถนนแล้วก็ขยายเขตไฟฟ้าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะดำเนินการแล้วเสร็จไม่เกินปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ที่จำเป็น
ชาวบ้านก็พอใจในการแก้ไขครับ
ไม่ต้องพูดว่าจำเป็น